สาวปริศนาที่เริ่มอึดอัดจากเครื่องพันธนาการเขากับเจ้าไดโนก็ได้ร่วมมือกันช่วยทำลายเครื่องพันธนาการและปลดปล่อยให้เธอได้เป็นอิสระ ซึ่งการช่วยเหลือในครั้งนี้นั้น มันทำให้หญิงสาวปริศนาเธอเริ่มวางใจในพวกมูเต้มากยิ่งขึ้น จนเธอนั้นได้เปล่งเสียงพูดแนะนำตัวเองออกมาว่าเธอนั้นมีชื่อว่ามีอา แต่ทว่าก็น่าเศร้าที่มูเต้และเจ้าไดโนพวกเขาไม่ได้เข้าใจในสิ่งที่มีอาเธอพยายามจะสื่อสารเลยแม้แต่น้อย หลังจากนั้นเมื่อมีอาเธอสามารถหลุดพ้นจากเครื่องพันธนาการได้แล้ว เธอก็ได้ใช้ภูมิปัญญาที่ตนมีสร้างธนูขึ้นมาและใช้มันล่าสัตว์เพื่อนำมาทำอาหารให้มูเต้และเจ้าไดโนได้ทานกันอย่างอิ่มหนำ แถมในตอนนี้มูเต้เขายังได้เปลี่ยนวิธีการกินจากการกินเนื้อสดๆมาเป็นการใช้ไฟเพื่อย่างเนื้อให้สุกตามแบบที่มีอาเธอได้ทำให้เขาทาน แต่ทว่าถึงแม้ในตอนนี้ทุกอย่างมันจะเริ่มเข้าที่เข้าทางและดำเนินไปได้อย่างราบรื่น แต่การสื่อสารกับมูเต้มันก็ยังคงเป็นสิ่งที่สร้างปัญหาให้กับมีอาเป็นอย่างมาก ทางมีอาเธอจึงได้หยิบกิ่งไม้ขึ้นมาวาดรูปเพื่อบอกเล่าเรื่องราวของตัวเองให้มูเต้เขาได้รับรู้ ว่าแท้จริงแล้วก่อนที่มีอาเธอจะได้มาพบกับพวกมูเต้นั้น เธอเคยอาศัยอยู่ร่วมกับพรรคพวกในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ที่ผู้คนนั้นใช้พระจันทร์ในการชี้นำจิตวิญญาณ และใช้ปัญญาชี้นำวิถีชีวิตให้เจริ